ชนแก้วแล้วชนแก้ว
เอานะ ชนไม่กี่รอบแล้ว วันนี้ขอตัวก่อนไว้เพื่อนไม่ไหวว่ะเพื่อน
เฮ้ยชัยเอ็งเมาจะไม่ไหวอยู่แล้วขับรถกลับยังไงเนี่ย
แค่นี้ก็จอกมากเลยอย่าโทรบอกเมียกลับบ้านได้อยู่แล้วเพื่อนเอ้ย
เฮ้ยตาชัยไหวแน่นะ
ไหวครับ
เออขับดีรถดีๆ
อืมอืม
คือถ้าเราไม่พร้อมเราอย่าขับนะคะ นอกจากคนพร้อมแล้วรถก็ต้องพร้อมด้วย นอกจากอุปกรณ์ส่วนควบเราเนี่ยรถเราเมื่อเราเดินตรวจสอบแล้วรถพร้อมตัวเราเองก็ต้องพร้อมที่จะขับรถด้วยนะคะมีการพักผ่อนอย่างเพียงพอไหมมีการทานยาประจำตัวอะไรไหมทานแล้วง่วงอะไรอย่างเงี้ยนะคะถ้าเรารู้สึกว่าเราอ่อนเพลียเรานอนไม่เต็มที่เราก็อย่าขับนะคะให้คนอื่นขับแทนนะคะเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนกับตัวเราเองและก็เพื่อนร่วมทางนะคะแล้วก็ขอฝากพี่น้องประชาชนด้วยนะคะขับรถทุกครั้งต้องมีสตินะคะ ทุกครั้งที่เราขับรถต่อหน้าพวงมาลัยหรือรถจักรยานยนต์เราต้องมีสตินะคะมีวินัยเราก็ต้องมีวินัยนะคะเราก็ต้องดูไฟจราจรปฏิบัติตามกฎให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็มีน้ำใจกับเพื่อนร่วมทางนะคะเพื่อความปลอดภัยในการใช้รถใช้ถนนค่ะ แล้วหากท่านอยากจะดื่มก็อย่าได้ขับรถนะคะให้คนอื่นขับแทนเพราะว่ามันเป็นอันตรายต่อคนรอบข้างแล้วก็คนที่เขาขับรถมาอย่างถูกต้องอะนะคะเพราะว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดได้เพียงแค่เสี้ยววินาที ถ้าเกิดมีการดื่มแล้วขับรถแล้วข้ามเลนมาชนกันเนี่ยนะคะมันจะเกิดความสูญเสียขึ้นน่ะนะคะไม่เฉพาะเรานะคะคนรอบข้างคนอื่นน่ะเขาก็จะสูญเสียไปด้วยอาจจะบาดเจ็บหรือถึงแก่ชีวิตนะคะก็ฝากย้ำเตือนพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะ ค่ะอยากขอฝากพี่น้องประชาชนทุกท่านนะคะการขับขี่รถนะคะถ้าหากมีความสูญเสียเกิดขึ้นเนี่ยนะคะผลกระทบที่ตามมาเนี่ยนะคะมันไม่ได้เกิดเฉพาะตัวเรานะคะมันจะเกิดกับผลคนรอบข้างด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก่อนออกเดินทางทุกครั้งให้เตือนสตินะคะ ประจำใจเราไว้เลยให้ขึ้นใจเลยนะคะ พอเราสตาร์ทรถมอเตอร์ไซค์เราต้องสวมหมวกนิรภัยหรือหมวกกันน็อกทุกครั้งเลยนะคะ ถ้าเราขับขี่รถยนต์เราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ สภาพร่างกายของเราก็ต้องนอนพักผ่อนให้เพียงพอนะคะ แล้วก็อย่าเล่นโทรศัพท์ในขณะที่ขับรถนะคะ หากเราดื่มเราก็อย่าขับรถนะคะ เราไม่ได้เพียงคนเดียวที่เราจะเกิดอุบัติเหตุนะคะ คนรอบข้าง คนข้างหลังเราเนี่ยเราจะอยู่ยังไง ถ้าเกิดมันมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นอาจจะบาดเจ็บพิการหรือว่าเสียชีวิตนะคะ เพราะฉะนั้นให้มีสติทุกครั้งขับรถให้ถูกกฎช่วยลดอุบัติเหตุค่ะ